ปวิณรับการซื้อนักเตะคือการล่าความสำเร็จและรักษาสมดุลของลีก ไม่ซื้อแล้วใครจะซื้อ ปวิณ ภิรมย์ภักดี ประธานสโมสรบีจี ปทุมยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยเหตุผลที่ใช้เงินซื้อดาวดังทั้งไทยและเทศเข้าสู่ทีมรับเป็นนโยบายของสโมสรที่ซื้อนักเตะเพื่อล่าความสำเร็จ ชี้ชัดถ้าไม่มีท่าเรือบีจีแล้วใครจะซื้อ หลังจากที่ได้รับปิดบีจี ปทุมยูไนเต็ดถูกมองว่าเป็นหนึ่งทีมในศึกไทยลีกที่เป็นเจ้าบุญทุ่มของเมืองไทยหลังซื้อนักเตะดาวดังทั้งไทยและต่างประเทศเข้ามาสู่ทีมมากมาย แต่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงระบบพัฒนาเยาวชน เพราะไม่มีการทำอะคาเดมี่แบบบางสโมสรที่เน้นเด็กจากเยาวชนมาสานต่อชุดใหญ่ ล่าสุด ปวิณ ภิรมย์ภักดี ประธานสโมสรบีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ออกมากล่าวว่าทีมไม่ได้ทิ้งระบบอะคาเดมี่แต่เป็นการทำตามแบบของสโมสรในการนำนักเตะไปฝากไว้กับสโมสรอื่น รวมถึงสโมสรกำลังทำโครงการอื่นควบคู่กันไปด้วย แต่ไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้น สำหรับประเด็นการเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มที่ใช้งบประมาณมากมายในการซื้อผู้เล่นเข้ามาสู่ทีม ปวิณยืนยันว่าเป็นนโยบายที่ชัดเจนของสโมสร และเป็นเรื่องปกติในทุกลีกทั่วโลก ถ้าไทยลีกไม่มีบีจีท่าเรือ แล้วใครจะซื้อ สโมสรอื่นจะปั้นนักเตะขายใคร ทุกลีกต้องมีการซื้อขายเพื่อให้ลีกเกิดความสมดุล ขยายความเพิ่มเติมว่า ทุกลีกต้องมีทีมใหญ่ในการซื้อผู้เล่น ให้ระบบการเงินในลีกหมุนเวียน ไม่ใช่ว่าทุกทีมเอาแต่ปั้นนักเตะกันหมดแล้วจะไปขายใคร หรือใครจะซื้อ ไม่งั้นคงจะไม่มีเรอัลมาดริดหรืออาร์เซนอลในลีกของสเปนหรืออังกฤษ การที่เราใช้งบประมาณซื้อตัวผู้เล่นทำให้ลีกเกิดความสมดุล เงินที่เราจ่ายเป็นค่าตัวนักฟุตบอล อาจทำให้สโมสรมีสภาพคล่องทางการเงิน สามารถทำทีมได้แบบไม่ต้องแบกภาระหนักอึ้งมากนัก